อ้าวทุกคนครับ เห็ดบดขอน โอ้ยฟุกมาก อันนี้คือยังดีๆเลยใช่ไหมสาวเปีย
ใช่ค่ะ
คือดอกอ่อนๆเลยใช่ไหม
กำลังเลยค่ะกำลังพอดีเลยค่ะ พอดีแกง
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ดอกแบบที่เราเก็บตอนนั้นเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกเห็ดยังท้องขาวอยู่ค่ะ
ตอนนั้นเราเก็บนั่นเป็นเป็นเขียวแล้วเนาะหลังเขียวเหรอที่เขาเขาว่ากัน
เขาเรียกเห็ดหลังเขียว
อันนั้นเอาไปซุปใช่ไหมแบบนี้คือแกงได้เนาะ
ใช่ แบบนี้แกงได้
เอาละได้แกงน้อยหนึ่งละได้ไหมสาวเปียได้แกงหม้อหนึ่งไหมหม้อน้อย ได้
กินคนเดียวอิ่มเนาะ
ได้แกงหนึ่งอยู่เนาะ
กินกับบ่าวไทยอิ่มเลยค่ะ
งั้นจะได้เอาไปให้พ่อสาวเปียกิน
เห็นบ่นเนาะ
เห็นบ่นอยากกิน น่าจะปีนี้เรายังไม่ได้กินเห็ดเพาะเลยเนาะสาวเปีย
เห็ดเพาะเราออกน้อยมากเลยค่ะปีนี้
สาวเปียก็ยังไม่ทันได้กินเลย
แถวบ้าน แถวบ้านยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
ปกติพ่อสาวเปียรู้ที่เห็ดเพาะเยอะมากเลยนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เนาะมันปีนี้
โอ้ยนี่ทุกคน ขอนเดียวครับ ขอนเล็กๆสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับผม ป่าบ้านหนองเม็กครับ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีครับ เข้าป่าเลาะหาเห็ดเหมือนเดิมครับทุกคนเมื่อวานหมานอยู่ครับ เห็ดละโงกก็ได้เยอะพอสมควรครับเมื่อวานหลังจากที่หลายวันที่ผ่านมาตัดพ้อถอดใจเก็บแต่เห็ดละโงกบานครับทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียเหนื่อยมากเลยตัดพ้อเหนื่อยเหนื่อยเลยครับ ได้เก็บแต่ได้เก็บก็ไข่ละโงกเล็กๆดอกเท่านิ้วก้อยนะครับ จะจูมก็ไม่จูมให้ เจอก็เจอแบบบานๆออกจุมๆให้แต่คนอื่นเขาเก็บครับทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียเหลือใจมาก วันนี้ก็มาล้อหาเห็ดเหมือนเดิมครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะหมานเห็ดอะไรครับวันนี้ แต่ฝนตกครับเมื่อวานเมื่อวานฝนตกทั้งคืนเลยครับ ฝนตกหนักมาก วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาถึงป่าตอนประมาณหกโมงเช้าแล้วนะครับทุกคน แต่อากาศยังมืดครึ้มอยู่ครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นกับบ่าวไทยกับสาวเปียนะครับ ว่าวันนี้พวกผมจะหมานหรือเปล่า ไปรอรับชมกันเลยครับหมานกับเห็ดพึ่งไข่เนาะสาวเปีย
ชมกันเลยครับ ค่ะ วันนี้ลงมาดูก่อนเลยค่ะ เมื่อวานไม่ทันเขาเนาะ
ดอกสวยๆเลยครับ วันนี้เราจะหมานหรือเปล่า
หมานค่ะวันนี้
โอ้ยวันนี้เห็ดพึ่งไข่มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ สาวเปียเดินมาเจอ
เดินมาดูค่ะ ที่เคยเก็บเนาะ
ที่ประจำครับ ที่ประจำสาวเปีย ใครเตะน้องนี่ ทำไมน้องนอนแบบนี้ล่ะ
เขาไม่เห็นเนาะ
เห็ดพึ่งดำดอกแรกของวันครับ เราจะหมาเห็ดพึ่งดำเนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ
เห็ดพึ่งลมครับ เห็ดละโงกขาวทุกคน ดอกแรกของวันครับ เป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าสาวเปีย
น่าสงสารมากเลยค่ะ
เห็ดพึ่งนกยูงครับ เมื่อวานเราก็มาดูตรงนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะเมื่อวานก็มาดู
แปลว่าน้องเพิ่งเกิดเหรอ
น้องเกิดแล้วเลยค่ะ แต่เมื่อวานเราไม่เห็น
คงเป็นดอกเล็กเนาะ
ค่ะ
อู้สวยๆเลยครับทุกคน
สีนี้จะสวยมากเลยนะคะ
ทุกคนครับ บ่าวไทยกับสาวเปียกลับมาอีกแล้ว กับการเก็บเห็ดละโงกบาน เดินทุกวันปล่อยให้มันบาน
โอ้หญ้าเยอะมาก
เมื่อวานพวกผมไม่ได้มาทางนี้นะครับทุกคน
ทุกวันมาทุกรอบค่ะ ไม่เจอ เว้นไปหนีไปที่อื่นเมื่อวาน
เป็นแบบนี้อีหลีนะครับทุกคน เป็นจริงๆ
กลับมาบานหมด
ตอนพวกผมมาจอบทุกวันไม่เคยได้ครับ
ดอกนี้เพิ่งบานเนาะยังสวยอยู่ค่ะ
เห็ดพึ่งดำครับ ได้แต่แบบนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไหนดอกนึงสาวเปีย โอ้ยสาวเปียคือตาดีแท้ครับทุกคน
นี่ตรงนี้ดอกนี้
มีอีกเหรอ ไหน แป๊บนึงครับทุกคน เลื่อนกล้องช้าๆเดี๋ยว ทุกคนเวียนหัว โอ้ยดอกงามนะครับทุกคน เห็ดพึ่งไข่ครับ ดอกแบบนี้สวยมากเนาะสาวเปีย
น่ารักค่ะดอกนี้
มาครับทุกคน สาวเปียเห็นตั้งแต่อุ้ยสองดอกสาวเปียนึกว่าดอกเดียวสาวเปียเห็นตั้งแต่ยังเก็บเห็ดดอกแรกไม่เสร็จทุกคน ส่วนมากเห็ดที่เห็นนี่จะเป็นสาวเปียเห็นนะครับบ่าวไทยไม่ค่อยเห็นหรอก
โอ้สวยมาก
เห็ดพึ่งไข่แฝดสามครับ มีเห็ดแดงด้วยทุกคน อุ้ยดอกยังสวยอยู่นะสาวเปีย
ค่ะ อู้มีแมลงมุมด้วย ตาย
เห็ดพึ่งขมิ้นครับ อุ้ยขาตันๆเลยทุกคน เห็ดพึ่งดำออกกับเห็ดพึ่งไข่เลยครับทุกคน บ่าวไทยกับสาวเปียเจอแล้วครับ เห็ดระโงกแดงดงเนาะสาวเปีย
ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
แต่ว่ามันยังไม่ได้แดงแปลกขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ เขาดอกใหญ่
สวยมากเลยนะครับทุกคน อุ้ย
อู้เจอแต่แบบนี้เนี่ยสุดยอดเลยค่ะ
ถ้าเจอแต่แบบนี้พุ่มเมื่อวานเนาะสาวเปียเป็นสิบยี่สิบดอกอุ้ยมวนขนาด
ใช่ ถ่ายรูปเนี่ย สวยมากเลย
ถ่ายรูปสวยๆเลยครับ บานอีกแล้วครับ บ่าวไทยสาวเปียกลับมาแล้วครับหมานเห็ดระโงกบาน
<sighs> บานตลอดเลย ดูค่ะ
เอาไปแกงทุกคนไม่เอาไปแกงก็ไปทำเชื้อเนาะสาวเปีย
ดูค่ะน่าเสียดายมากเลยน้องเปื่อยทิ้งหมดเอาไม่ได้
มาครับทุกคน วันนี้ยังไม่ได้ไฮไลท์ดีๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ เจอที่ละดอกสองดอก
ที่ละดอกสองดอกครับ
แต่ก็ยังดีค่ะที่เจอเนาะบ่าวไทย
ยังดียังดีกว่าไม่เจอครับทุกคน <laughs> สองดอกครับทุกคน ดอกเล็กๆก็ยังโดนแมลงกินเนาะ
ค่ะ น้องโดนแมลงกินค่ะ
ตรงเมื่อวานที่เก็บเป็นพุ่มก็เจอบานดอกหนึ่งครับทุกคน บานน่าสงสารมาก บานเล็ก
บ่าวไทยมาดูตรงนี้
อ้าวทุกคนครับ เห็ดบดขอน โอ้ยฟุกมาก อันนี้คือยังดีๆเลยใช่ไหมสาวเปีย
ใช่ค่ะ
คือดอกอ่อนๆเลยใช่ไหม
กำลังเลยค่ะ กำลังพอดีเลยค่ะ พอดีแกง
ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ดอกแบบที่เราเก็บตอนนั้นเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เขาเรียกเห็ดยังท้องขาวอยู่ค่ะ
ตอนนั้นเราเก็บนั่นเป็นเป็นเขียวแล้วเนาะหลังเขียวเหรอที่เขาเขาว่ากัน
เขาเรียกเห็ดหลังเขียวค่ะ
อันนั้นเอาไปซุปใช่ไหม แบบนี้คือแกงได้เนาะ
ใช่ แบบนี้แกงได้
เอาละได้แกงน้อยหนึ่งละ ได้ไหมสาวเปียได้แกงหม้อหนึ่งไหมหม้อน้อย ได้
กินคนเดียวอิ่มเนาะ
ได้แกงหนึ่งอยู่เนาะ
กินกับบ่าวไทยอิ่มเลยค่ะ
งั้นจะได้เอาไปให้ พ่อสาวเปียกิน
เห็นบ่นเนาะ
เห็นบ่นอยากกิน น่าจะปีนี้เรายังไม่ได้กินเห็ดเพาะเลยเนาะสาวเปีย
เห็ดเพาะเราออกน้อยมากเลยค่ะปีนี้
สาวเปียก็ยังไม่ทันได้กินเลย
แถวบ้าน แถวบ้านยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
ปกติพ่อสาวเปียรู้ที่เห็ดเพาะเยอะมากเลยนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เนาะมันปีนี้
โอ้ยนี่ทุกคน ขอนเดียวครับขอนเล็กๆเห็ดผึ้งไข่ครับ โอ้ยอยากได้แต่แบบนี้เนาะสาวเปีย
ถ้าได้แบบนี้เนี่ยโอ้สุดยอดเลยค่ะ
สาวเปียหมาเห็ดระโงกเอ้ยสาวเปียรู้ที่เห็ดผึ้งไข่เยอะมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเห็ดมันยังไม่ทันออกเยอะเนาะสาวเปีย
น้อง น้องออกน้อยเนาะ
ป้าทุกคน
โอ้
โอ้
น้องสวยมากเลย
น้องสมบูรณ์มากเลยเนี่ยทุกคน แค่ว่าน้องดอกใหญ่ครับ โอ
อันนี้น้องก็เริ่มบานแล้วเนาะเนี่ย
้
แต่ว่ายังได้อยู่ค่ะ ไม่ได้นิ่ม ยังแข็งอยู่
โหดอกนี้สวยๆเลย
เมื่อวานสาวเปียเข้ามาดูอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่เห็น
เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับทุกคน
โอ้ดอกสวยมากเลย สมบูรณ์มาก
เห็ดละโงกขาวครับ เราเพิ่งได้ดอกแรกเลยหรือเปล่าสาวเปียเห็ดละโงกขาวดิ
อ๋อ ได้แล้วดอกหนึ่ง
อ๋อได้แล้วเหรอ อ๋อเออใช่ใช่ได้แล้ว โอ้โห
โอ้โห ดอกน้องน่ารักมากเลยค่ะ หืม
โอ้สวยมากทุกคนโอ้ยโดนแมลงกินเหรอสาวเปีย
โดน โดนแมลงกินไปนิดนึงค่ะ
ดอกแฝดครับ โอ้ยทุกคน เห็ดผึ้งดำออกด้วยกันครับแต่คนละสี
ตรงนึงโดนแดด ตรงนึงไม่โดนแดด
สวยมากเลยครับ โอ้ย บ่าวไทยออนซอนเห็ดแบบนี้มากเลยนะครับ
ขาใหญ่
มันสวยมากเลยนะครับทุกคนดอกแบบเนี้ยสมบูรณ์เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งมองหรือเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ อุ้ยดอกยังสวยๆอยู่เลยเนาะสาวเปีย
สวยมากเลยค่ะ
มาอยู่กับเห็ดผึ้งไข่แล้วครับ แฮะผมออนซอนดอกแบบนี้มาก ได้แต่ดอกแบบนี้นะครับ
น้องน่ารัก
น้องน่ารักมากทุกคน
น้องขาใหญ่ น้องขาอ้วน นี่ อ้วนตุ๋ย ยังมีเชื้อขาว น้องอ้วน เห็นตรงนี้ชอบออกขากลมใหญ่แบบนี้เลย ทุกดอกเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ ขาจะสั้นๆ
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ เห็ดผึ้งดำครับผม รกมากเลยครับ ดอกยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับทุกคน ยังไม่แก่นะครับ สาวเปียเจอเห็ดผึ้งดำหมู่หนึ่งครับทุกคน วันนี้เราก็หมาเห็ดผึ้งดำอยู่เนาะสาวเปีย
หมานอยู่ค่ะวันนี้
หมานสารพัดเห็ดครับวันนี้
เจอทีก็เป็นพุ่มอยู่เนาะบ่าวไทยเห็ดผึ้งดำ
บางทีนี่นะครับ ตอนนี้เห็ดผู้ผมก็ได้พอสมควรแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทุกดอกครับทุกคน
แต่ไม่ได้ถ่ายทุกดอกนะ มาดูกันค่ะ
โอ้ยทุกคนครับดอกมัน โอ้โห ขาใหญ่มาก
น้องออกดอกสมบูรณ์ค่ะตรงเนี้ย
ดอกใหญ่เฉยๆนะครับ สมบูรณ์มาก ดอกแฝดครับ
หวานดีเนาะบ่าวไทยวันนี้
หมานอยู่ครับเห็ดผึ้งดำวันนี้ เห็ดผึ้งขมิ้นครับ โอ้โห ขายาวมากเลยสาวเปีย
เห็ดผึ้งขมิ้นก็อร่อยนะคะ แกงจะเป็นเหลืองๆส้มๆค่ะ
แต่มันไม่ค่อยออกเยอะเนาะ เห็ดผึ้งขาลายครับ
โอ้ย
โอ้โห ขาน้องอ้วนมากเลยครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ แต่พวกผมก็จะว่าจะได้หาลายกลับบ้านแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งขาลายทุกคน โอ้โห ดอกน่ารักมากเลยครับ โอ้โห ดอกนี้สวยครับ
ขาย่น <laughs>
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้กันครับทุกคน เรียกถ้าเรียกว่าถ้าบอกว่าไม่หมานนี่ก็น่าจะโกหกนะครับทุกคน
หมานเหมือนเดิมค่ะวันนี้
หมานเหมือนเดิมครับวันนี้
แต่ว่าคลิปจะสั้นหน่อยเนาะบ่าวไทย เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายทุกดอก
คลิปจะสั้นสาวเปียไม่ได้ชั่น <laughs> คลิปจะสั้นหน่อยครับวันนี้ทุกคน เพราะว่าไม่ได้ถ่ายทุกดอกนะครับ เพราะว่าบางพุ่มเนาะสาวเปีย
ค่ะ
คนเยอะครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับทุกคน วันนี้คนก็มีมาป่าพอสมควรอยู่ครับ ก็ผลผลสรุปรวมๆวันนี้ก็คือหมานครับทุกคนหมานมาก วันนี้ได้เห็ดอะไรบ้างสาวเปีย
ได้เป็นเห็ดละโงกแดงค่ะ เห็ดละโงกขาว แล้วก็เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งดำค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย หรือว่าเห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะบ่าวไทย
เห็ดผึ้งนกยูงก็ได้ครับทุกคน หมานอยู่ครับวันนี้ มีแต่ดอกตูมๆสวยๆเลยครับทุกคน เห็ดผึ้งก็มีแต่สวยๆครับ หมานคักหมานโพดครับวันนี้ทุกคน เมื่อวานฝนก็ตกหนักเนาะสาวเปียตกทั้งวันเลย
ค่ะ เมื่อวานตกตกจนเช้าเลยค่ะ
ตกทั้งคืนเลยครับ คนที่ปกติจะมาส่องเห็ดไวๆมามาป่าไวๆก็ต้องได้รอฝนหยุดครับ ฝนตกหนักมาก เอาล่ะครับทุกคนก็ถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้มีแต่ดอกสวยๆครับ เห็ดละโงกก็ได้เยอะอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะได้เยอะอยู่ค่ะ
เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็รอลุ้นอยู่นะครับทุกคนอีกวันสองวันพูดมาหลายรอบแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเห็ดจะยังไงครับก็
แต่ก็ก็ได้เพิ่มเรื่อยๆเนาะเห็ดละโงกก็มีเพิ่มเรื่อยๆค่ะ
ใช่ครับเพียงพอได้เล็มได้เก็บอยู่ทุกวันนะครับสำหรับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่แบบว่าถามเนาะว่ามาป่าบ้านหนองเม็กแล้วไม่ได้เห็ดเนาะคือผมจะบอกว่าเห็ดมันยังไม่ได้ออกเยอะนะครับ
ก็ ออกแค่ที่ออกค่ะแบบว่าถ้าไม่รู้ที่ที่เห็ดละโงกหรือว่าเห็ดผึ้งออกเนี่ยก็จะไม่ได้เลยค่ะ
อย่างพวกผมคือพวกผมหาเป็นอาชีพอยู่แล้วครับคือว่าหาหาเป็นอาชีพเนาะคือหาประจำคือพวกผมก็
หาประจำเนาะ รู้ที่เนาะบ่าวไทย
ใช่ครับก็คือรู้ที่มันแล้วก็เดินใส่ที่มันเดินหาที่มันครับ
เราไม่ได้เดินมั่วเนาะเดินมั่วมันไม่เจอที่มันก็ไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ เดินมั่วนี่ถ้าเกิดไม่ไปฟุกเจอเป็นพุ่มจริงๆเนาะหรือแบบไปฟุกเจอที่มันก็คือไม่ได้นะครับคืออย่างพวกผมนี่คือรู้ว่าเออเห็ดผึ้งไข่ออกตรงนี้เห็ดผึ้งดำออกตรงนี้เห็ดละโงกออกตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเดินหาที่ที่มันออกครับจะไม่ได้เดินมั่วนะครับพวกผมแต่ว่าพวกผมก็คือเดินหลายดอนนะครับเดินหมดครับก็คือดอนพระเหลืองดอนคอกวัวเนาะ
ค่ะ
คอกวัวเก่าคอกวัวใหม่อ่าหนองเม็กเนาะ
ค่ะเดินไปทุกที่ค่ะ
ดอนกลางคือไปหลายดอนครับทุกคนไม่ได้ว่าหาดอนเดียวแล้วได้เยอะนะครับคือว่าอาศัยว่าเดินหลายดอนครับ เห็ดมันยังไม่ทันออกเยอะครับทุกคนต้องรอเห็ดช่วงออกเยอะๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
คือถ้าเกิด
ออกเยอะจริงๆเห็ดขาวเห็ดแดงเห็ดผึ้งเนี่ยออกเยอะค่ะ
ใช่คือว่าแบบเดินไปไหนก็ได้เก็บเนาะ
ปกติที่สาวเปียเก็บเคยได้เก็บเยอะๆก็จะมีอยู่ประมาณสองดอกสามดอกเนาะบ่าวไทย
ใช่ปกติอย่างรอบที่แล้วผมได้เก็บที่ว่าพุ่มเลยเป็นห้าสิบดอกไป
อย่างเช่นเห็ดละโงกขาวเนาะ
ใช่หามาก็ยังไม่ได้เลยครับวันนี้ก็คือ
ก็ได้แค่ดอกเดียวค่ะ
ก็คือไม่มีเห็ดครับตรงที่ว่าออกเยอะๆก็ยังไม่มีเห็ดมันยังไม่ทันออกเยอะครับทุกคน เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ